ท้องฟ้า อยากจะบอกอะไรกับเรา สายลมอยากจะบอกอะไรรู้ไหมแสงแดดส่งความอบอุ่นสื่อสารมาในทุกๆเช้าดอกไม้บอกอะไรกับผีเสื้อ พวกเขาส่งภาษาอะไรให้แม่น้ำ ได้ยินหรือเปล่าฟังฉันหรือเปล่า ฉันสื่อภาษากายให้เธอรู้ไหม ชวนเธอเปิดใจรับฟังทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ฟัง ดวงตะวันรับฟังดวงดาว ฟัง เมฆสีขาวรับฟังดวงจันทร์ ฟัง พระราชาฟังเสียงชาวประชาของท่าน คุณครูฟังเสียงนักเรียนสื่อภาษากาย ทุกสิ่งสื่อสารสัมพันธ์ อบอุ่นอบเอื้อแบ่งปัน เรียนรู้เพื่อเข้าใจกันเข้าใจกัน เริ่มต้นจากการรับฟัง
การทำงานร่วมกันเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆค่ะในระหว่างที่เราทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเราจะได้แชร์ความคิดเห็น มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันมีการรับฟังกันมากขึ้นนะคะเพราะว่าในสังคมปัจจุบันนะคะ หลายๆครั้งเราจะเจอว่าต่างคนต่างทำแล้วก็มันสร้างความเห็นแก่ตัวบางทีเราก็เห็นแก่ตัวเราคิดว่าฉันอยากทำแบบนี้อีกคนอยากทำอีกอย่างหนึ่งมันมีความเห็นที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะแต่การที่เรามาทำสิ่งดีๆร่วมกันเนี่ยค่ะนอกจากเราได้สิ่งที่เรากำลังทำแล้วเนี่ยมันยังจะได้อื่นๆอีกเช่นการที่เรากลับมาพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็รับฟังคือเรารับฟังซึ่งกันและกันเพื่อให้ เกิดผลประโยชน์ที่ดีที่สุดอะค่ะกับสิ่งที่เราทำ
อบอุ่นโอบเอื้อแบ่งปัน เรียนรู้เพื่อเข้าใจกันเข้าใจกัน เริ่มต้นจากการรับฟัง
หนูรู้สึกว่าเวลาหนูได้มาทำงานนี้ หนูสัมผัสได้ถึงความสามัคคี และหนูก็คือ หนูก็ทำงานร่วมกับพี่โซดาเป็น เป็นแปลงผักค่ะ แล้วก็ช่วยกันยกของ แล้วก็ ปลูกผักค่ะ
ผักกาดขาวเอา เอาเมล็ด ใส่เข้าไปในรูแล้ว แล้วก็ กลบดิน กลบดินเอาฟางมาโรย แล้วก็รดน้ำ รดน้ำครับ
เก่งมากเลยลูก ก่อน ไม่รีบโต้แย้งทันใดใส่ใจ
ขุดดินเจาะหลุมแล้วก็เอาเม็ด ที่เราจะปลูกมาใส่หลุม แล้วก็ เอาเรียบๆให้มันขึ้นมาได้
ฟัง ผู้ใหญ่รับฟังเด็กๆ ฟัง คุณครูรับฟังนักเรียน ฟัง หากเราฟังกันและกัน ทุกสิ่งสื่อสารสัมพันธ์ เรียนรู้กัน ฟังด้วยหัวใจไม่รีบตัดสิน ฟังให้ครบจบก่อน ไม่รีบโต้แย้งทันใดใส่ใจ ทำความเข้าใจ